บาร์โค้ดชีวิตคืออะไร บาร์โค้ดชีวิตก็เปรียบเสมือน ดี เอ็น เอ ครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเข้าใจความหมายของ ดี เอ็น เอ เป็นอย่างดี มันหมายถึงสิ่งที่เรามีไม่เหมือนกันจริงไหมครับ บาร์โค้ดชีวิตก็เช่นเดียวกันครับ เกิดมาจากตำแหน่งของดวงดาวทุกดวงในระบบสุริยะจักรวาลครับ ณ วันเวลาที่เราเกิด ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ ดาวเหล่านี้ถูกแทนค่าด้วยตัวเลขครับ ตัวเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นั่นเอง รวมทั้งสิ้น สิบ ดวงด้วยกันประกอบออกมาเป็นบาร์โค้ดชีวิตของเราครับ สิ่งที่จะมาแทนค่าเป็นตัวเลขเหล่านี้ก็ได้แก่ดาวอาทิตย์ครับ หมายถึงตัวแทนของหมายเลขหนึ่ง ดวงจันทร์ หมายถึงตัวแทนของหมายเลขสอง ดาวอังคาร หมายถึงตัวแทนของหมายเลขสาม ดาวพุธ หมายถึงตัวแทนของหมายเลขสี่ ดาวพฤหัส หมายถึงตัวแทนของหมายเลขห้า ดาวศุกร์ หมายถึงตัวแทนของหมายเลขหก ดาวเสาร์ หมายถึงตัวแทนของหมายเลขเจ็ด ราหูหรือโลกของเรา เงาของโลกเราเนี่ยแหละนะครับ หมายถึงตัวแทนของหมายเลขแปด ดาวเนปจูน หมายถึงตัวแทนของหมายเลขเก้า และสุดท้ายดาวยูเรนัส หมายถึงตัวแทนของหมายเลขศูนย์ครับ ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่ประกอบกันขึ้นมาที่ผมเรียกว่าบาร์โค้ดชีวิตครับ เอาละครับ เรามาถึงความหมายที่จะเป็นคู่เลขแล้วนะครับ โดยผมจะเรียงลำดับไปตั้งแต่คู่เลข ศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับ โดยแบ่งเป็นบทๆนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยไม่ฟังยาวจนเกินไปนะครับ แล้วก็จะล้าได้นะ แล้วก็เราจะได้ค่อยๆจำนะครับ ค่อยๆซึมซับนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาฟังซ้ำได้นะครับ คู่แรกเลยก็คือคู่ ศูนย์ศูนย์ ครับ สำหรับเลขคู่นี้นะครับ มีชื่อคู่ว่าคู่นักประดิษฐ์ครับ เลขคู่นี้นะครับ หมายถึงความมีโลกส่วนตัวสูงครับ ชอบอิสระ ชอบคิดค้นสิ่งแปลกใหม่ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นคนที่มีความถนัดเฉพาะด้านนะครับ ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะ เป็นคนที่เดาใจได้ยากนะครับ ทำตัวลึกลับไม่เปิดเผยนะครับ มีชีวิตที่มีสองมุมสองด้านนะครับ มีความลับอะไรปิดบังซ่อนอยู่นะครับ หรือนะครับอาจจะเป็นโอกาสหรือจังหวะเวลานะครับ ที่เราจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนป่วยนะครับ เพราะว่าจำได้ไหมครับว่าเลขศูนย์เนี่ยมีความหมายหนึ่งนะครับ หมายถึงเรื่องของเชื้อโรคเชื้อไวรัสด้วยนะครับ งั้นเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสต้องไปดูแลคนเจ็บคนป่วยนะครับ หรือบางคนนะครับก็อาจจะไปทำงานอยู่ในห้องแลบห้องแคบๆห้องมืดนะครับนะระวังในเรื่องของการมีโรคประจำตัวที่รักษาไม่หายนะครับโรคเวรโรคกรรมนะครับ หรือบางคนนะครับก็อาจจะมีเซนส์นะครับ มีลางสังหรณ์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของเลข ศูนย์ศูนย์ นะครับ คู่นักประดิษฐ์ครับ คู่ต่อไปนะครับก็คือคู่ ศูน หนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับ ชื่อว่าคู่ปิดทองหลังพระนะครับนะคู่นี้นะครับก็เป็นคู่เลขนะครับ สำหรับคู่เลขที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์เนี่ยคือความหมายมันความหมายเดียวกันนะครับมันจะไม่ได้แยกความหมายกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะกลับกันยังไงก็ยังเป็นความหมายเดิมอยู่เนาะสำหรับคู่นี้นะครับแปลว่าการทำงานเนี่ยมักจะต้องทำงานอยู่เบื้องหลังครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นครับถามว่าตัวเองเก่งไหมเก่งนะทำงานดีนะครับแต่ไม่มีคนเห็นครับหรือมักจะทำงานคนเดียวครับพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะบริวารนะครับทำสิ่งใดเนี่ยมักต้องลงมือทำเองถึงจะสำเร็จนะครับระวังคนแย่งผลงานด้วยนะครับข้อสังเกตนะครับการเรียงเรื่องของคู่เลขเนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ จำหมายเลขเลขเดียวให้ได้แม่นยำเพราะว่าอย่างที่ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังอยู่เนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่าเลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงผู้นำเลขหนึ่งหมายถึงความมั่นใจเลขหนึ่งหมายถึงการโดดเด่นใช่ไหมครับแต่เมื่อประกบกับศูนย์แล้วเนี่ยศูนย์เนี่ยมันกลับกันศูนย์คือการรักสันโดษศูนย์คือการเก็บตัวศูนย์คือการอยู่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นความโดดเด่นที่ถูกนำไปเก็บครับก็คือยังเก่งไหมเก่งครับแต่มีคนเห็นไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อคู่ว่าคู่ปิดทองหลังพระนั่นเองครับ
มีเพื่อนๆแลกเปลี่ยนความรู้เยอะมากๆเลย คุณครูสองคนให้ความรู้ที่ดีมาก แล้วก็ช่วยดูดวงให้เราด้วยนะคะ
เวลาสอนทุกทีนะเข้าใจง่าย ผังสไลด์อะไรเงี้ยดูง่าย แล้วมันไม่ต้องจำไม่ต้องจำเยอะอะครับ
เรียนเราก็อยากจะเรียนให้มันรู้ลึกรู้จริงอะค่ะ จะได้ไม่ทำให้คนที่เขามาปรึกษาเราผิดหวัง
มันเป็นความตื่นเต้นเนาะว่าเฮ้ยไอ้ที่วิชาที่เราได้เรียนไปเนี่ยเอาไปใช้แล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างเอาไปใช้กับคนที่ไว้วางใจให้เราช่วยดูบาร์โค้ดให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขามี feedback ยังไงซึ่ง feedback เหล่านั้นอ่ะมันทำให้เราแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
คือนอกเหนือจากความรู้ที่ได้อะยังเห็นตัวอย่างนู่นนี่นั่น แล้วก็มีวิธีการแปลกๆที่ไม่สามารถหาเรียนได้ที่ไหนค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
โอ้คุ้มมากครับ จากคอร์สนี้ก็ได้คำตอบเยอะแยะให้กับลูกค้าแล้วครับ